ต้นไทรเกาหลี Ficus annulata เป็นไม้พุ่มชนิดหนึ่งในตระกูลไทร นิยมปลูกเป็นแนวรั้วหรือแนวกันแดดกันลม เพราะใบเขียวแน่นเป็นพุ่มสวย ใบมีลักษณะหนา มันเงา ขนาดเล็ก ปลูกได้ทั้งกลางแจ้งและกึ่งร่ม ต้องการแสงแดดจัดถึงปานกลาง ดูแลง่าย แค่รดน้ำให้เพียงพอ และตัดแต่งกิ่งเป็นระยะเพื่อรักษารูปทรง ข้อดีคือทนแล้งได้ดี เจริญเติบโตเร็ว และช่วยดูดซับฝุ่นในอากาศได้ เหมาะกับบ้านที่ต้องการความเป็นส่วนตัว โดยไม่ใช้รั้วทึบ นอกจากนี้ยังนิยมใช้ในการจัดสวนสไตล์โมเดิร์นหรือญี่ปุ่นอีกด้วย